สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เตรียมตอกย้ำความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจ และลงทุนผลิตภัณฑ์ใหม่ ในประเทศไทย ให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปลี่ยนผ่านสู่ เอ็กซ์ อี วี อย่างมั่นคง โดยเตรียมส่ง Civic Minor Change เพื่อทวงบัลลังก์ตลาดรถยนต์นั่ง โดยล่าสุดค่าย Honda เตรียมเปิดตัวพร้อมประกาศราคาของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า โฉม Minor Change ภายใต้ Generation ที่ สิบเอ็ด พร้อมทั้งเปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้นของ สาม รุ่นย่อย ที่มีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า วี เทค Turbo และไฮบริด e:HEV รวมถึงได้ตัดรุ่น อี แอล ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดเดิมออกไป โดยข้อมูลระบุว่าเตรียมประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ และความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า รุ่น Minor Change โดยภายนอกนั้น จะได้รับการออกแบบกระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ ด้านท้ายจะได้ไฟท้าย แอล อี ดี แบบรมดำ โดยล้ออัลลอยในรุ่น e:HEV EL Plus จะได้ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนในรุ่น e:HEV อาร์ เอส จะได้ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสี Metal Black ดีไซน์ใหม่ โดยมากับตัวถังภายนอกใหม่ คือสีน้ำเงิน Canyon River Metallic ในรุ่น อี แอล Plus และ e:HEV EL Plus ขณะที่ภายในห้องโดยสารก็มีเพิ่มเติมเข้ามาเช่นกัน โดยจะได้เบาะนั่งลายพริมสมูท โดยใช้วัสดุหนังกลับและหนังสังเคราะห์ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงในรุ่น e:HEV อาร์ เอส ส่วนในรุ่น อี แอล Plus และ e:HEV EL Plus จะได้เบาะนั่งวัสดุหนังแท้และหนังสังเคราะห์สีดำ และในรุ่น e:HEV อาร์ เอส จะมาพร้อมแผงคอนโซลหน้าและแผงประตูดีไซน์สปอร์ต ช่องปรับอากาศหลัง เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบ Google Built-in ระบบ Honda Connect ช่อง ยู เอส บี สี่ หน้า และหลัง สี่ ช่องในรุ่น e:HEV EL Plus และรุ่น e:HEV อาร์ เอส นอกจากนี้ Honda ยังเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้วยเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่ และเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย ด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุด และด้านหลัง สี่ จุดในรุ่น อี แอล Plus และ e:HEV EL Plus และเพิ่มโหมดการขับขี่แบบ Individual Mode ในรุ่น e:HEV เพื่อมอบการขับขี่ที่โดนใจสไตล์คุณ ส่วนในด้านระบบส่งกำลังของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า Minor Change ยังคงมี สอง ทางเลือกของขุมพลังได้แก่ เครื่องยนต์ Full Hybrid e:HEV ที่ทำงานร่วมกันของมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ผสานกำลังเข้ากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ตอบสนองทันใจด้วยแรงบิดมอเตอร์สูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร โดยให้อัตราการประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร โดยทาง Honda เคลมว่าสามารถวิ่งไกล แปดร้อย กิโลเมตรด้วยน้ำมัน หนึ่ง ถัง ขณะที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ก็ขับสนุกแรงเร้าใจสไตล์สปอร์ต ด้วยกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ตอบสนองได้อย่างทันใจด้วยแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที และเคลมอัตราการประหยัดน้ำมันไว้ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้สีภายนอกตัวถังของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีได้แก่ สีน้ำเงิน Canyon River Metallic ซึ่งเป็นสีใหม่ สีแดง Ignite Metallic สีเทา Meteoroid Metallic สีเงิน Luna Metallic สีดำ Crystal Muk และสีขาว Platinum Muk โดยราคาคาดการณ์ของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า Minor Change ทั้ง สาม รุ่นย่อยคาดว่าจะมีราคาจำหน่าย ในรุ่น e:HEV RS ราคาประมาณการ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาท คาดว่าราคาจะลดลง สองหมื่น บาท ในรุ่น e:HEV EL Plus ราคาประมาณการ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท คาดว่าราคาจะลดลง สามหมื่น บาท และรุ่น E Plus ราคาประมาณการจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่น บาท คาดว่าราคาจะเพิ่มขึ้น สองหมื่น บาท สำหรับ Honda Civic สองพันยี่สิบสี่ รุ่น Minor Change ใหม่ จะถูกเปิดตัวพร้อมกับประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่ภายในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ